มหัศจรรย์เส้นเล็กตอนรวงรัง นกป่าร้องจุกจิกรับเสียงไพเราะ ก่อนโผเกาะคู่เคียงสำเนียงหวาน เสียงจุกจิกพี่จีจี้มีกังวาน คล้ายส่งสารสุดซึ้งก้นบึ้งใจ เส้นมีมองนกอย่างเรียนรู้ ชีวิตคู่ปักษาค่ายิ่งใหญ่ คือบทเรียนชีพสัตว์ตามวัดวัย ธรรมชาติให้คนรู้ถ้าดูเป็น จุกจิกออกไข่ได้สองฟอง รังรองด้วยหญ้าตามองเห็น เส้นเล็กแวะเวียนดูอยู่เช้าเย็น เคยเริงเล่นกับเส้นมีมาเปลี่ยนแปลง ผิวฟองไข่ค่อยปริแปรเป็นแตก เผยรอยแยกเห็นนกน้อยไม่ค่อยแกร่ง แจ๊กแจ๊กแรกร้องไม่ดังแรง ขนนิดนิดติดแต่งมากับตัว เส้นมีเห็นจุกจิกนิ้วจับคอน ใช้ปากป้อนเหยื่อลูกจนอิ่มทั่ว คล้ายมือแม่ป้อนลูกผูกพันพัว ครอบครัวนกตัวนิดไม่ผิดคน นกหัดบินหัดหาเหยื่อเพื่อชีพอยู่ การเรียนรู้ทุกขั้นกันขัดสน คล้ายเส้นหมี่เส้นเล็กเด็กสุขสน ต้องฝึกตนสู้สร้างทางชีวี เจ้านกน้อยในรังเล็กๆดูน่ารัก วาดไม่ยาก มาลงมือกันเลยค่ะ เริ่มจากวาดจุกจิก โดยวาดครึ่งวงกลมก่อนเป็นส่วนตัวนก แล้ววาดเส้นโค้งขนานกับครึ่งวงกลม จากนั้นวาดรูปสามเหลี่ยมเป็นปาก แล้ววาดวงกลมเล็กๆติดกันเป็นผลไม้ วาดวงรีเป็นรังนก วาดสามเหลี่ยมซ้อนกันเป็นลูกนกที่ยื่นหน้าออกมาจากรัง แล้วมาระบายสีเหลืองอ่อนเป็นปากนกจุกจิกและเป็นลูกนกค่ะ ระบายสีน้ำเงินเป็นตัวจุกจิก และเว้นส่วนดวงตาเป็นสีขาว ระบายสีเหลืองเป็นรังนก เติมสีแดงเป็นผลไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ